อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์นะครับที่19กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ขณะนี้ก็เป็นเวลา 18:50 น.นะครับก็วันนี้ถอนไม้เนี่ยครับของคุณพี่เบนนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บ บังโตบอกตรงๆเลยนะครับใหญ่มากโคตรจะคุ้มเลยดูนะครับทุกต้นดู นะครับนี่รื้อออกมานี่แต่ละต้นนี่โขดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับนี่โขดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับนี่ ดูรากเยอะๆนะครับนี่ดูเลยนะครับนี่ เราจะเห็นบนดินแค่นิดเดียวเราจะเห็นบนดินแค่นี้ นะครับมันก็ดูก้องแกงก้องแกงใช่ไหมเพราะว่าดูแล้ว มันจะใหญ่จริงไหมนี่ไม้บางโตเป็นอย่างนี้ครับในดินมีอีกเยอะนะครับในดินมีอีกเยอะนะครับนี่ นะครับใครที่ยังลังเลกับไม้ครึ่งปี๊บนี่สั่งได้เลยนะครับต้นเดียว ขอ500ใช่ไหมขอค่าส่ง60นะครับ4ต้นขอแค่ 1,500 นะครับ4ต้นขอแค่ 1,500 ขอค่าส่ง100เท่านั้นนะครับก็ใครจะรับก็ ที่มันยังอยู่มีอีกที่อยู่สวนด้านนอกเนี่ยที่อยู่ร้านด้านนอกเนี่ยยังมีตรงนี้นะครับทักมาถามได้เลยทักมาถามได้เลยครับมีอีกไหมมีต้นไหนยังอยู่บ้างเนี่ยเดี๋ยวบางโต ส่งเลขต้นให้ครับว่ายังมีต้นไหนอยู่แล้วก็เดี๋ยวส่งคลิปให้นะครับ มีเต็มเลยนะครับนี่ของคุณเบนนี่ของคุณเบนก็ตามส่งแล้วนี่ของคุณเบนนี่ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะนี่ต้นที่104 106แล้วก็ลูกไม้ตัวนี้คุณเบนบอกว่าอยากได้7สี7ศอก ติดม่วงตัวนี้จัดไปนะครับจัดไปบางโตเอาให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็คุณแม่หนูนุ่นนะครับต้นไม้ตำหนิต้นที่19นี่ไม้ตำหนิก็ยังมีนะครับอ๋อต้น19อยู่ไหนนี่ นะครับไม้ตำหนิชุดที่19นี่อันนี้ไปทำรากตะขาบได้เยอะนะไปทำเนี่ย ทรงมันมาได้แล้วเนี่ยทรงมันมาได้แล้วนี่ ก็ไปชำทรายแล้วก็แกบนะครับชำทรายแล้วก็แกบมันจะได้รากที่เยอะ นะครับลดด้วยฮอร์โมนเร่งรากบ่อยๆนะครับนี่ชำทรายแล้วก็แกบจะได้ไม้แบบ เป็นไม้รากตะขาบเลยสวยๆเลยนะครับเพราะว่าไม้มันมีตำหนิเราก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับนี่คนที่ทำไม้เป็นเขาจะมีวิธีของเขาแล้วทำไม้ไปมาไปมามันจะสวยกว่าไอ้ไม้ปกติด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ารอยมันไม่ได้อะไรคือมันหายดีเรียบร้อยรากมันขึ้นเยอะแต่อยู่ที่ขาดการตัดแต่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ของคุณแม่หนูนุ่นก็คุณแม่หนูนุ่นก็เลือกเป็นนะครับดูชุดที่19ดูว่ารากมันรอบดูอะไรนี้ก็มันขึ้นอยู่กับบุคคลที่ทำเป็นหรือว่ามือใหม่มือใหม่ก็เป็นนี้ลงปลูกอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ คุณเฉลิมไม้ตำหนิชุดที่9เนี่ยก็ใหญ่ๆสวยๆเลยนี่คุณเฉลิมนี่ นะครับก็ใช้ได้ครับไม้ตำหนิก็ยังมี5ชุดนะครับใครรับทั้ง5ชุดทั้งหมดนะ ที่ยังมีอยู่นะผมส่งให้ฟรีเลยนะครับ นี่ชุดที่9นะครับแล้วก็ปุ๋ย1ชุดปุ๋ยเดี๋ยวไปเอาที่บ้านเนาะเพราะว่าที่แพ็คอยู่ที่บ้านนะครับ คุณกฤษดานะครับ18ต้น6นิ้ว นี่ของคุณกฤษดานะครับของคุณกฤษดาอ้าวอยู่นี่ ไม่ใช่นี่กฤษดานะครับนี่กินกฤษดานะครับนี่ ก็ขวดสวยๆแหละไม้กระถาง6 นิ้วขวดสวยๆอ้วนๆนี่ ติดดอกตุมๆนะครับนี่ วันนี้รอบนี้คือโทนอะไรนะ โทนแดงเหลืองนะครับชมพูมีนิดนึงนะครับแดงมีหน่อยนึงนะครับนี่ครับ อันนี้ออกจะซอฟๆหน่อยไม่แดงไม่เยอะนะครับอันนี้จะไปคะเขาเลยคะเขาเลยนะครับ แล้วก็มีกระถาง6 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกระถาง6 นิ้วนี่กระถาง6 นิ้วนะครับ กระถาง6 นิ้วเนี่ยมือสองนะแต่มือสองนี่สภาพกิ๊บมากเลยนะครับไม่มีแบบ ไม่มีเสียหายอะไรเลยนะครับมือสองกิ๊บกิ๊บเลยนะครับก็ชุดหนึ่งอาจจะไป140 ใบ นะครับ140 ใบ ราคารวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งมันอยู่ที่100บิ๊ก EMS ไปรษณีย์เท่าไหร่125 บาทใช่ไหมค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งอยู่ที่125 บาทนะครับอันนี้นะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วกระถาง6 นิ้วมือ2นะครับก็อยู่ที่450นะครับ450รวมค่าส่งค่าส่งนี่คือ EMS นะครับ ส่ง EMS นะครับคือรวดเร็วทันใจไวหายห่วงเลยครับถ้าส่งพัสดุธรรมดามันก็ต่างกว่านี้ไม่เท่าไหร่มันก็ไม่มีคือส่ง EMS เหอะเร็วกว่านะครับแล้วก็เพิ่มกว่ากันอีก4 หรือ 50 บาทเองนะครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ แล้วของคุณอภิชัยนี่อภิชัยนะครับคุณอภิชัยนี่แดงดำแดงดำม่วงดำแล้วก็แดงดอกอะไรอ่ะใหญ่ๆบานแฉ่งๆนี่แดงดำม่วงเอ้ยไม่ใช่ แดงดำม่วงดำแล้วก็ อันไหนนะนี่แดงดำม่วงดำแล้วก็ชมพูห่อซับ นี่ต่อญี่ปุ่น นะครับแดงดำม่วงดำชมพูห่อซับเนี่ยต้องทบทวนกันหน่อยเพราะว่ามันลืม แล้วก็ของคุณพี่บ้านสวนชวนชมนะครับอันนี้ก็ นี่ครับเลี้ยงชวนชมเป็นอาชีพเลยนะครับนี่คือจะเอาไม้ก็มารับที่ผมไปนะครับแล้วก็ไปเลี้ยงต่อทำต่อนะครับก็มีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้ครับ การเลี้ยงชวนชมเนี่ยขอให้เรามีความสุขกับการเลี้ยงชวนชมนะครับเลี้ยงแล้วให้ต้นไม้ให้อะไรเรานะครับไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงแล้วเราต้องไปให้ต้นไม้ตลอดไม่ใช่นะครับ คือให้ต้นไม้ให้ความสุขกับเราให้ความเพลิดเพลินกับเราให้ความสบายใจกับเราให้เราคลายเครียดให้เรามี สติสมาธิแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรครับนี่คือการเลี้ยงชวนชมนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงชวนชมแล้วเราต้องเอาใจไปจดจ่อจนเราเครียดเราต้องไปห่วงเราต้องไปนู่นนี่นั่นทำให้เราไม่มีความสุขไม่เอานะครับการเลี้ยงต้นไม้แล้วไม่มีความสุขไม่เลี้ยงนะครับอย่าเลี้ยงคือเราเลี้ยงต้นไม้แล้วตัวเราต้องมีความสุขนะครับมีความจรุงใจ เฮ้ยอย่านะ ห้ามเลยนะ จะพุ่งไปหา นมข้นเข้ามาเลย คนเขาจะดูต้นไม้ อันนี้ก็เป็นไม้ไซส์กระถาง8นิ้วนะครับนี่กระถาง8นิ้วก็ขาย5ต้น500นะครับขอค่าส่ง60นะครับ12ต้น1,000 บาทขอค่าส่ง100ใหญ่ๆเลยตอนนี้ไม้กำลังแทงดอกใหญ่ๆนี่เดี๋ยวจะพาไปให้ดูที่มันติดดอกนี่ นี่เป็นไงนี่ล่ำๆตึงๆนี่ติดดอกนี่โอ้มีบางโตจะมีลูกไม้อยู่พอสมควรนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ามีเยอะแยะอะไรนะครับก็จะมีไม้ตลาดด้วยมีลูกไม้ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ไซส์กระถาง6นิ้ว อันนี้ก็6นิ้วเต็ม6นิ้วก็กำลังเริ่มติดดอกแล้วนะครับเนี่ย7ต้น500ค่าเขาเลยครับค่าสีค่าแบบค่าลายค่าดอกไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนบางโตจะจัดให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือหลากหลายที่สุดอ่ะจะไม่ซ้ำไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมีลูกไม้มีอะไรปนมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนี่ย7ต้น500 10ถ้าติดดอกทั้งหมดก็16ต้นพันถ้าแบบปนๆไปติดดอกบ้างไม่ติดดอกบ้างแบบนี้ก็18ต้นพันนะครับเนี่ยปนๆแบบนี้ก็18ต้นพัน นะครับแต่ถ้าติดดอกทั้งหมดเลยนะครับก็16ต้นพันนะครับแล้วก็7ต้น500นะครับ ของโค้ชชาญนี่ของโค้ชชาญต้นกระถาง2ปี๊บเห็นเปล่าไม้กระถาง2ปี๊บบางโตอ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่เนี่ยมันขาย1,500ได้ นะครับแต่บางโตอยากจะให้แบ่งลูกค้าไปเลี้ยงขอ1,000เดียวนะครับเพราะว่ากิ่งมันยังสั้นอยู่เป็นไม้ใหม่ นี่ ตัวนี้สวยมากสวยมากต้นนี้สวยมากเนี่ย อันนี้ก็พูดตรงๆนี่เราเห็นกันแค่นี้ใช่ไหมนี่เราเห็นกันอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับนี่คือใต้ดินนะครับที่อยู่ใต้ดินนะครับนี่พอลื้อออกมาถึงจะเห็นตรงนี้นะครับนี่ ไม้บางโตจะไม่ยกสูงนะครับไม้บางโตจะไม่ยกสูงคือจะอยู่ในดินเยอะนะครับเพราะว่า ไม้มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกอะไรร้อนอ่ะเพราะถ้ามันอยู่บนดินเยอะๆอย่างเงี้ยรากอยู่บนดินเยอะๆทำให้รากมันร้อนแล้วก็ทำให้ใบดอกไม่สมบูรณ์ครับก็เลยฝังลึกหน่อยเพื่อที่จะให้รากไม่ร้อนนะครับดอกใบจะได้สมบูรณ์นะครับ แล้วของคุณเบนนี่อีกเนาะเนี่ย ยังไงก็ต้องยกนิ้วให้อ่ะไม้ครึ่งปี๊บของเนี่ยครับของพี่เบนเนี่ยครับของคุณพี่เบนนะครับจะเรียกคุณพี่เนาะเพราะว่าไม่อยากเรียกคุณป้าคุณน้าคุณอามันดูมันไกลกันเกินไป นะครับนี่ของคุณพี่เบนนะครับเนี่ยยังไงก็ดันไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนะครับใครสนใจไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนี่เอาไปทำต่อเอาไปใส่กระถางปี๊บหนึ่งได้เลยเพราะมันเต็มครึ่งปี๊บทุกต้นแล้วนะครับเอาไปใส่กระถางปี๊บได้เลยนะครับ ก็ยังมีของร้านข้างนอกเนี่ยยังอยู่นะครับร้านข้างนอกเนี่ยยังอยู่อีกหลายต้นเลยนะครับใครชอบก็4ต้น1,500นะครับ4ต้น1,500โคตรจะถูกเลยขอค่าส่งแค่100เดียวค่าส่งเกินแน่ๆ ต้นเดียว500ขอค่าส่งก็60 บาทนะครับ ของคุณกฤษดา ของใครวะเนี่ย
กิตนี
กฤษณี ของคุณกฤษณีนะครับอันนี้นะครับเนี่ยกฤษ ณีนะครับเนี่ย นะครับ8นิ้ว25ต้น2ชุดนะครับ8นิ้ว2ชุดนี่ ไม่มีปุ๋ยด้วยป่ะนี้
อ๋อเดี๋ยวไปดูนะอีกที
ไม่มีใช่ไหม มันอยู่ในบิลใช่ไหมอยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยครับก็มีปุ๋ยมีอะไรด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับอยู่ในบิลใบใหญ่นะครับอันนี้ก็คือเป็นกระดาษแบบนี้ก็จดเอาแค่คร่าวๆครับเนี่ยก็ขาดเหลืออะไรก็ขออภัยจริงๆนะครับใครที่ผมส่งของให้ไม่ครบหรืออะไรอย่างนี้ก็ทักท้วงมาได้นะครับเพราะว่ามันเยอะแล้วก็งานมันก็มีเยอะนะครับนี่25ต้นนะครับ25ต้นนะครับ8นิ้วนี่ ไม้ไซส์8นิ้วบางโตนี่ล่ำๆตึงๆเลยนะครับนี่เอาไปใส่กระถาง10นิ้ว11นิ้ว12นิ้วได้เลยนะครับไม้บางโตนี่เต็มนะครับขายไม้เต็มกระถางนะครับไม่ได้ขายไม้แบบกระถาง8นิ้วแต่ต้นนิดเดียวไม่ใช่นะครับ8นิ้วก็คือ8นิ้วอย่างนี้เลยล่ำๆเลยนะครับ แล้วของคุณธัญญานะครับ ของคุณธัญญามัน มีบางยานะธัญญาแล้วก็ คุณพี่ธัญญานะครับเนี่ย นะครับเป็นไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นตอลีลานี่โอ้โห กิ๊บมากกิ๊บมากนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับที่นำเสนอนะครับแล้วก็ โป้ยเซียนมีเยอะโป้ยเซียนมีเยอะนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านหน่อยไหม เดี๋ยวไปหน้าร้านแป๊บนึงนะครับไปหน้าร้านไปไม้มีเยอะครับนี่ ไซส์กระถาง12นิ้วเนี่ยแต่โขดยังไม่เต็มเท่าไหร่นี่ขายต้นละ300นี่ เป็นไม้แฟนซีนะกิ่งละสีนี่5กิ่งก็5สี4กิ่งก็4กิ่ง4สี3กิ่งก็3สีนะครับมีเยอะเลยมีเยอะเลยอันนี้ขาย4ต้นพัน นี่4ต้นพันนี่ใครมาซื้อที่ร้านนี่ใครจะส่งใครจะอะไรนี่เอา4ต้นพันนี่ได้เลยอันนี้นะครับ ร้านนี้ก็ขาย3ต้นพันต้นละ400นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วนะครับเอาไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บได้เลยเอาไปขึ้นกระถาง14นิ้วได้เลยไม้เต็มกระถางเดี๋ยวหมดดอกก็ต้องขึ้นกระถาง14นิ้วละ เนี่ยครับ โป้ยเซียนร้านบางโตเยอะเลยนะครับเยอะเลยนั่นอยู่ในโรงเรือนก็อีกวันนี้เอามาได้300นะครับได้300มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมาเยอะมากขายไม่ทัน นะครับเนี่ย ชมพูแดงมีชื่อทุกต้นครับมีชื่อทุกต้นมีข้างบนเป็นลูกไม้นะครับนี่นะครับใครสนใจ5ต้น500นะครับ รวมส่ง EMS ทั้งกระถางให้ฟรีนะครับ20ต้น 1,600 รวมส่ง EMS ทั้งกระถางเลยนะครับไปทั้งกระถางไม้จะไปทั้งกระถางอย่างนี้เลยนะนี่ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยมาเลยนี่ครับนี่ แบบไฮโซอย่างเงี้ยทักทายมาได้เลยถามราคาได้เลยอันนี้เท่าไหร่500ใช่ไหม เล่เล่เล่ จำไม่ได้ เดี๋ยวเรียกน้องชายมานะครับ แบบนี้ขายชุดเท่าไหร่400รวมเรียบร้อยหมดแล้วนะไปทั้งกระถางเลยนะ อย่างนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ไปไฮโซไฮโซอย่างนี้เลย400เท่านั้นครับ เอ้ยยังไม่มีค่าส่งนี่หว่าขอค่าส่ง100ฮะ อันนี้คือชุดเนี่ยมาที่ร้านเนี่ย400เอากลับบ้านไปไฮโซได้เลยนะครับนี่ทางหน้าบ้านนี่โคตรไฮโซเลยนะครับนี่เอากลับบ้านไปเลยครับนี่ใครมาหน้าร้านเนี่ยนะครับเอากลับบ้านไปได้เลยครับโคตรไฮโซเลยใครที่จะให้เอาไปส่งแบบนี้ส่งไปรษณีย์แบบนี้ขอค่าส่ง100นะครับไฮโซโก้เก๋อลังการงานสร้างเนี่ยนะโป้ยเซียนบางโตนี่แค่นี้แหละก็สวยแล้วครับเนี่ย นะครับ อันนี้ อันนี้500นะครับมารับที่ร้านนะครับนี่อันนี้คือจะสวยงามอลามตากว่านะครับก็ค่าส่งก็100เหมือนกันก็เป็น600นะครับนี่นะครับอันนี้ก็สวยๆเลยนะครับจับเนี่ยเอาไปวางหน้าบ้านเนี่ยไฮโซโก้เก๋เลยนะครับนี่แล้วก็ อันนี้คือกระถางขาวนะแต่มันจะไปเป็นกระถางอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือต้นละ400นะครับนี่รวมค่าส่งให้เรียบร้อยเลยไอ้เตี้ยหน่อยไซส์11นิ้วก็จะเป็นต้นละ300นะครับ4ต้นพันข้างบน3ต้นพันนะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับก็เนี่ยครับใครมาหน้าร้านก็เดี๋ยวจะมีน้องชายกับน้องสะใภ้อยู่นะครับเพราะว่าผมจะอยู่ร้านข้างในซะส่วนใหญ่นะครับก็เนี่ยราคาจะถูกเซ็ตอะไรเรียบร้อยเลยมาถามหน้าร้านได้เลยนะครับอ่ะเราพาไปดูนี่ไซส์8นิ้วไซส์6นิ้วไม้สวยๆเยอะนี่ไม้ก็ถูกจะใส่กล่องอย่างนี้แล้วแล้วก็เอาไปที่บ้านไปรอแพ็คนะครับเนี่ย ไม้บางโตเยอะครับไม้บางโตเยอะนะครับก็ใครที่เข้ามาที่ร้านก็อันนี้ก็เดี๋ยวไปต่างประเทศแล้วนะครับก็เขาฝากเลี้ยงไว้ก่อนเดือนมีนาส่งนะครับเนี่ย ใบด่างก็มีแต่เป็นเสียบเดียวนะใบด่างไซส์กระถาง11นิ้วก็มีนี่ ใครต้องการไม้ไซส์กระถาง11นิ้ว ที่เอาไปขึ้น14นิ้วได้แล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้น14นิ้วแล้วนะครับเนี่ย ทักทายมาเลยครับขาย5ต้น 1,500 เท่านั้นนะครับนี่บางโตยังไม่ได้คัดขาย3ต้นพันนะบางโตยังไม่ได้คัดเลยนะครับไม้มาเนี่ยบางโตยังไม่ได้คัดขายติดดอกแล้วนี่มาก่อนเลยนะครับนี่ คือไม้ไซส์กระถาง11นิ้วที่จะไปขึ้นไซส์กระถาง14นิ้วหมดดอกรอบนี้ขึ้นกระถาง14นิ้วแน่นอนนะครับเพราะมันใหญ่ บางโตขายไม้ใหญ่ไม้เต็มเห็นไหมไม่ได้ขวดเล็กๆนะครับไม้ใหญ่ไม้เต็มนะครับ คะสีคะดอกนะครับเนี่ย โอ้บางโตจัดให้ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังบอกมาเลยบอกเอาโทนแดงโทนเหลืองโทนขาวอะไรก็ว่ากันมามีครบนะครับอันนี้พูดกันตรงๆเอาลูกไม้แต่จะมีบางโตถ้าสั่งพวก10ต้นเงี้ยนะครับบางโตจะมีลูกไม้ปนไปให้นะครับก็ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะไม่ได้ลูกไม้นะครับลูกไม้ใหม่ๆลูกไม้แปลกๆอ่ะเดี๋ยวลูกค้าเห็นก็จะรู้ นะครับเอาไปเลี้ยงกิ่งยาวไปตัดเสียบได้เลยนะครับเนี่ยนี่ดูดิ แสงทองนี่ดอกกำลังมาเห็นไหมนี่ลูกไม้ตัวนี้เคยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีนะครับนี่มีที่บางโตนี่แหละนี่ลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่เนื้อนวล นี่เนื้อนวลเห็นไหมนี่เจ็ดสีเจ็ดศอกนะครับเนี่ย นะครับมีไม้ตัวแปลกๆมีไปแน่นอนนะครับ5ต้น5ต้นขอ 1,500นะครับ5ต้นขอ 1,500นะครับนี่ไซส์ที่จะไปขึ้นกระถาง14นิ้วนะกระถางจาน14นิ้วเดี๋ยวลูกค้าถามว่ากระถางจาน14นิ้วคือไงกระถางจานน่ะกระถางจานเตี้ยๆ14นิ้วน่ะนะครับเนี่ย5ต้นขาย 1,500นะครับใครที่จะรับชุดใหญ่ไปทำต่อ อ๋อ ใครที่จะรับชุดใหญ่นะครับใครรับชุดใหญ่หน่อยนะครับก็ขาย11ต้นเลยนะ ให้11ต้นไซส์นี้นะไซส์นี้ที่จะไปขึ้นกระถาง14นิ้วนะเนี่ยดู ใหญ่ทุกต้นนะครับจะมีเล็กก็มาตรฐานก็คืออย่างนี้นะครับโอ้โหแต่ไอ้มาตรฐานอย่างนี้นี่มันก็แบบมันก็โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนี่ถอนขึ้นมานี่เยอะ เนี่ยดูดิ ดูได้เลยเพราะว่าเครื่องปลูกเราไม่ได้หนาอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม ใหญ่ๆนะครับเพราะไม้ไม่ได้ยก ไม้ไม่ได้ยกโขดนะครับเพราะว่าบางตัวเลี้ยงไม้ไม่ยกโขด ไม่ชอบเลี้ยงไม้ยกโขดเพราะว่ายกโขดแล้วมันสวยก็จริงแต่ว่า ใบดอกมันไม่สมบูรณ์ใบดอกไม่แข็งแรงเพราะรากมันร้อนใครจะไปยกไปอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเพราะบางโตเลี้ยงไม้เนี่ยเพื่อเห็นป่ะบางโตไม่ค่อยยกโขดนะครับไม้มันจะได้สมบูรณ์นะครับจะโชว์ก็โชว์นิดๆหน่อยๆเอาแค่พองามอลามตาพอแล้ว นะครับบางโตไม่ค่อยยกโขดโชว์นะครับเนี่ยไม้เนี่ยอยู่รากเยอะๆนั้นเนี่ยอยู่ในกระถางนี่เป็นครึ่งๆเลยนะดูดิบางโตจะไม่ยกโขดโชว์นะครับเพราะว่า ชอบเลี้ยงไม้ให้มันสมบูรณ์ ถ้าจะยกโขดโชว์ก็มีต้นยกโขดโชว์แต่มันต้องดูแลเยอะมันต้องแบบ ต้องคอยสมมติร้อนมากต้องคอยสเปรย์น้ำไม่งั้นใบร่วงดอกร่วงไง มันก็เลยแบบ เลี้ยงฝังลึกดีกว่าฝังโขดลึก <laughs> จะได้ไม่ต้องดูแลมากรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างก็สวยไงเพราะเราเลี้ยงไม้มีความสุขนี่เราเลี้ยงไม้มีความสุขขายได้ได้ตังค์มีความสุขไม่ใช่ว่าต้องไปโอ้โหประคบประหงมเครียดเหนื่อยโอ้ไม่เอาอย่างนั้นบางโตไม่เลี้ยงเนี่ยบางโตเลี้ยงไม้บางโตมีความสุขเนี่ยน้องๆก็บอกบางโตไม่โชว์รากเหรอไม่อะไรบอกไม่ต้องเลี้ยงแค่นั้นแหละเดี๋ยวลูกค้าไปทำต่อเอง ก็คือเราไม่ต้องมานั่งประคบประหงมมากเราเลี้ยงไม้แล้วเดินชิวๆลันลาลันลาเหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อยพอแล้วนะครับสนุกสนุกนะครับสนุกและได้ตังค์อย่างของบางโตนี่คือทำธุรกิจเป็นธุรกิจแล้วนะครับมีน้องๆช่วยแต่ว่าเหนืออื่นใดเราก็จะอยู่บนพื้นฐานแห่งความสุขนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหต้องมานั่งประคบประหงมโอ้โหต้องไอ้นั่นต้องไอ้นี่ต้องไอ้นู่น เลี้ยงเป็นลูกเลยอย่างนี้ไม่เอาไม่เอานะครับบางโตไม่เอาบางโตจะประมาณนี้ประมาณแค่นี้นะครับนี่ใครที่จะรับไซส์อย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นี่5ต้น 1,500 คะสีคะดอกคะแบบคะต้นไปเลยนะครับนี่5ต้น 1,500 ขอค่าส่ง100เดียวนะครับแล้วใครที่จะรับชุดใหญ่หน่อยบางโตให้11ต้น11ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200นี่มีตอญี่ปุ่นทรงสูงด้วยนะ ตอญี่ปุ่นอันนี้ก็สวยนี่มี2ต้นนี้นะครับที่เห็นนะที่เห็นนะมันมีอีกเยอะนี่ ใบด่างก็มีใบด่างสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บใหญ่ๆสวยๆก็มีนะครับนี่ นะครับนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงที่เป็นใบด่างก็มีนะครับใครสนใจนี่อาราบิคัมต้นนี้ สวยมากสวยมากนะครับนี่ใครสนใจทักทายมาได้เลยของดีของงามราคาไม่แพง พูดได้เต็มปากเลยครับซื้อไปทำต่อได้เลยนะครับแล้วก็ ชุดนี้ลูกค้าสงสัยไม่เอานะครับทักถามไปก็ไม่ตอบ นะครับถามอะไรก็ไม่ตอบนู่นนี่นั่นจะเอาไม่เอาก็ไม่บอกนะครับนี่ใครที่จะรับ4ต้นนี้นะครับไม่ขายให้เจ้าเดิมแล้วนะครับเพราะว่าผมถาม 2-3 รอบแล้วจะรับหรือไม่รับนะครับนี่ นะครับ มีชมพูผีเสื้อนะครับมีม่วงดำมีขาวแล้วก็มีระฆังทองนะครับ4ต้นนี้ ขายแบบ จะพูดว่าอะไรดีล่ะขายโละเลยขายโละเลยนะครับขายโละเลย ขอเท่าไหร่3ต้นพันนะ ขอ 1,300รวมส่ง4ต้นนี้ขอ 1,300รวมส่งนะครับไม่ขายให้เจ้าเดิมนะครับไม่ขายให้เจ้าเดิมนะครับขอเจ้าใหม่นะครับเพราะว่าผมรอมา 2-3 วันแล้วผมถามก็ไม่ตอบนะครับไม่ขายให้เจ้าเดิมนะครับ ก็คือว่าเราซื่อสัตย์จริงใจกันนะครับไม่มานั่งแบบอย่างนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยผมรอมา 2-3 วันเนี่ยถ้าดอกหมดผมก็ขายไม่ได้นะครับจะรับไม่รับก็ไม่บอกนะครับ เนี่ย4ต้นนี้ขอ 1,300นะครับส่งฟรีด้วย ส่งฟรีด้วยนะครับนี่มีระฆังทองมีสีขาวมีม่วงดำแล้วก็มีชมพูผีเสื้อนะครับ สวยๆใหญ่ๆเลยไม้ตามออเดอร์เขาสั่งอย่างนี้ผมก็จัดให้แบบนี้นะครับแต่ก็ถึงเวลาก็ไม่รับนะครับถึงเวลาก็เงียบไม่ใช่ไม่รับคือเงียบไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบนะครับไม่เป็นไรครับนี่ใครที่รับ4ต้นนี้นะครับก็ขอความอนุเคราะห์ท่านลูกค้าแล้วกันลดราคาเลย4ต้นนี้ขอ 1,300นะครับขอ 1,300รวมค่าจัดส่ง EMS นะส่ง EMS ให้ฟรีเลยนะครับนี่นะครับให้อย่างนี้เลยนะครับใจกันเลยนะครับเนี่ย นะครับบางโตถือว่า เราค้าขายกันถ้าไม่จริงใจกันก็อย่าค้าขายกันเลยนะครับอย่าเล่นมุกอย่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่เอานะครับคือพอสั่งแล้วจองแล้วแล้วไปดาวอังคารเลยบางโตไม่มีตังค์ที่จะไปตามท่านไปดาวอังคารหรอกอ่านแล้วไม่ตอบ บอกมาคำเดียวครับรับหรือไม่รับนะครับยังไม่เอาก็บอกยังไม่เอาบางโตจะได้ขายคนอื่นไปนะครับไม่ต้องมานั่งรออย่างนี้เพราะว่าไม้สั่งแล้วลูกค้าสั่งแล้วหรืออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางโตจะไม่ขายใครเลยบางโตก็จะเอามาเก็บไว้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างคุณพี่คนเนี้ย เนี่ยคุณพี่ ตองเก้านะแม่เนี่ยทองเก้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ลูกชายมาเอาเนี่ยบางโตก็จะเก็บไว้ให้อย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับใครที่มาที่ร้านบางโตก็จะรู้ใครที่สั่งไม้กับบางโตบอกว่าจะมาเอาวันไหนเนี่ยบางโตก็จะเก็บไว้ให้นะครับไม่มีเอาไปให้คนอื่นนะครับเนี่ยก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสั่งแล้วก็ เดี๋ยวถามแม่ดูก่อนเราก็เก็บไว้จะรับหรือไม่รับก็ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยบางโตขายเลยนะครับ4ต้นนี้ขอ 1,300นะครับส่ง EMS ให้ฟรีนะครับไม่ขายเจ้าเดิมนะครับขอเจ้าใหม่ที่สนใจ4ต้นนี้สวยๆเนี่ยครับเนี่ยชมพูผีเสื้อม่วงดำนะครับสีขาวแล้วก็ระฆังทองนะครับ สวยๆใหญ่ๆอ้วนๆอย่างนี้นะครับ4ต้นขอ 1,300นะครับค่าส่งไม่ต้องนะครับบางโตจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลยเป็นการซื้อน้ำใจกันนะครับคือ เจ้าใหม่มาเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราเหมือนเอาไม้มาเล่ขายมันเป็นไม้ที่แบบคนอื่นเอาคนอื่นไม่เอาอ่ะ เราก็ต้องไปเล่ขายก็ขอความอนุเคราะห์ท่านลูกค้าเลยครับเนี่ยบางโตส่งฟรีให้เลย EMS ด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับอ่ะมานี่มีต่อ นี่เป็นไงนี่ลูกไม้ตัวนี้นี่ใครยังไม่มีนี่ครับบางโตมีแล้วบางโตมีเยอะด้วยนะครับบางโตก็เลยทำนะ นี่ ตอนแรกอยู่แค่กระถางปี๊บใครจำกระถางปี๊บที่บ้านได้มั่งที่มันไม่ยกโขดเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นี่บางโตมาโชว์แล้วพร้อมแล้วเห็นไหมเนี่ยอยู่ในกระถาง60ใหญ่ๆนี่ใหญ่กว่า2ปี๊บนะกระถางมันใหญ่กว่า2ปี๊บเพราะใส่2ปี๊บไม่ได้มันติดข้าง รากข้างในดินพูดเลยมีอีกเยอะนะครับรากข้างในดินมีเป็นคืบเลยนะครับเพราะไม่โชว์เยอะไม่โชว์เยอะเดี๋ยว ดูได้เลยครับดู ไม่โชว์เยอะไม่โชว์เยอะไม่ชอบโชว์ไม้เยอะโชว์ไม้เยอะเดี๋ยวดอกใบมันเสีย นะครับไม่โชว์เยอะไม่โชว์เยอะแค่นี้ก็โอ้โหงามอลามตาแล้วเนี่ย ดูข้างหลัง ไม่โชว์เยอะนะครับไม่โชว์เยอะ นี่เป็นไง เป็นไงนี่ยังไม่ได้แต่งรากแต่งรากรอบ3ยังไม่ได้แต่งนะ นี่ทำรากรอบ2เรียบร้อยคือคัดแต่รากใหญ่ๆเลยนี่ ตอลีลาทรงนี้ต้นนี้สวยมาก อลังการมาก เป็นลูกไม้ตัวนี้สีม่วงตัวนี้ ไม่ค่อยมีไอ้เจ็ดสีเจ็ดศอกอะไรแต่ตัวนี้เต็มตัวนี้ม่วงเต็ม เจ็ดสีเจ็ดศอกอะไรแต่ม่วงเต็มนะครับอันนี้คือเต็มอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็เพี้ยนกว่านี้นิดเดียวจะมีขอบติดขาวหน่อยนึงอันนี้คือเคยให้ดอกมาทิ้งแล้วตอนนั้นอยู่ในกระถาง ขึ้นจาก1ปี๊บแล้วไปขึ้น2ปี๊บ2ปี๊บ ติดดอกทีนึงแล้วลงขายทีนึงไม่มีใครรับนะครับเพราะตอนนั้นมันดูเล็กเพราะบางโตไม่ได้ยกโขดแล้วมาขึ้น60เซนเพราะกระถาง2ปี๊บมันขึ้นไม่ได้มันติด2ปี๊บแล้วไงก็เลยเอามาขึ้น60เซนเพราะกระถาง4ปี๊บมันไม่มี มาขึ้น60เซนมาโชว์ นี่ ไม้ตอลีลาขนาดนี้สวยๆอย่างนี้นะครับอาการแบบนี้สวดทรงองค์เอวดีๆอย่างนี้ขอแค่ 2,000 ขอแค่ 2,000 ขอค่าส่ง 200ใหญ่ใหญ่ใหญ่มันค่าส่ง195แน่นอนนะครับ ขอค่าส่ง200นะครับขอค่าส่งไว้เลย200ขอ 2,000 ขอค่าส่ง200ดูรากแต่ละเส้น นะตัดแต่งแล้ว2รอบนะครับรอบ3ยังไม่ได้ทำพูดง่ายๆนะครับเพราะว่ายังไม่อยากทำเพราะไม้เพิ่งติดดอกไม่ทำแล้วรอบ3นี่ลีลาอย่างนี้สวยมาก ขอ 2,000 ขอค่าส่ง200ค่าส่งมัน195เนี่ย นะอีก5บาทให้ผมแล้วกันนะครับขอตังค์ผมขอทิป5บาท นะครับนี่ไม้เพิ่งเสียบได้ต้นกระถาง2ปี๊บ โกลเด้นเยียเบอร์2โกลเด้นเยียเบอร์2สวยไหมนี่ ขวดใหญ่เต็มกระถาง2ปี๊บนะครับไม้กิ่งใหม่ นะครับไม้กิ่งใหม่สวยๆเลยขวดใหญ่เต็มกระถาง2ปี๊บขวดได้ใหญ่แต่กิ่งยังสั้นเพราะบางโตเพิ่งเสียบได้นะครับเนี่ย ไม้กิ่งใหม่ ไม้กิ่งใหม่ใหญ่ๆขอเวลา3เดือน2เดือน นี่มีคดด้วยมีรากอากาศด้วยนะครับขวดใหญ่ๆเลย ครับเนี่ย เท่าไหร่ดีล่ะ ขอ 1,500แล้วกัน ขอ 1,500 โขดเต็มกระถางนะไม่ใช่เล็กๆนะโขดเต็มกระถาง2ปี๊บอันนี้กระถาง2ปี๊บนะโขดเต็มกระถาง2ปี๊บกิ่งใหม่ นะครับดอกแรก สวยงามอลามตาอย่างนี้ขอ 1,500 ของค่าส่งให้บางโต100พอ นะครับอันนี้ก็ไม้กิ่งใหม่เนี่ยเต็มกระถาง2ปี๊บเหมือนกันนี่ นี่ก็ไม่มีกระถางใส่ นะครับ นี่ชมพูซับเจริญดินี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงเนี่ย เป็นไงสีจัดจ้านนี่ดอกมาดีนะครับอันนี้ก็ไม้กิ่งใหม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ นี่ใหญ่ๆสวยๆต้นนี้คือยังไม่ใหญ่เต็มที่เท่าไหร่ก็ขอ1,000 เดียวขอค่าส่ง100 เดียวนี้อันนี้คือได้ความสวยเลยได้ความสวยเลยเป็นตอญี่ปุ่นนะครับ แต่ทรงสูงแบบนี้นะครับ ชมพูทรัพย์เจริญอ่ะเป็นไม้ที่มีคุณค่าทางใจสำหรับบางโตมากบางโตจะบ้าชมพูทรัพย์เจริญมากสังเกตดิบางโตจะมีตลอดไม้มันตั้ง 5-6 ปีแล้วนะก็ยังมีตลอด อ่ะแล้วก็มายอดฮิต เพิ่มทรัพย์เหลืองเพิ่มทรัพย์ original ตัวเวอร์ชัน1เวอร์ชันที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฮโซสุดนะครับไฮโซสุดในที่นี้ก็คือว่าสีสันนี่เป็นไง นี่ สีสันนี่บานใหม่ๆจะเหลือง อย่างนี้นะพอบานไปเรื่อยจะออกชมพูพอจะโรยแล้วจะออกชมพูชมพูจ๋าเลยนะครับเนี่ยใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะใครที่มีเหลืองเพิ่มทรัพย์แล้วจะรู้ถึงความแบบ รายละเอียดอันนี้ก็ ยังรกๆอยู่นะยังไม่ได้แต่งรากแล้วก็ไม่ได้ยกโชว์โขดนะแค่ยกขึ้นมาไม่ได้ยกเลยแหละนี่เดิมๆเลยเดิมๆเลยนะครับอยู่ในดินอีกครึ่งหนึ่ง นะครับไม้บางโตจะขึ้นมาไม่เยอะจะโชว์โขดไม่เยอะเพราะว่า จะได้ไม้จะได้ดอกดีแล้วใบดีแล้วทรวดทรงองค์เอวดีแล้วไม้จะได้สมบูรณ์เพราะว่าไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่าพอตอนมันร้อนจัดเนี่ยรากมันอยู่ในดินน้อยเนี่ยมันทำให้ใบดอกไม่ดีใบดอกไม่สวยแล้วก็ ไม้อ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้นคือบางโตเลี้ยงไม้คือเรามีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้เราให้ต้นไม้มีความสุขด้วยไม่ใช่บังคับมันซะจนแบบตัวมันก็แย่เราก็คอยประคบประหงมสรุปก็คือแย่ทั้งคู่กว่าจะได้ตังตายก่อนมาดี เพราะนั้นก็คือเลี้ยงอย่างเงี้ยแหละสบายๆลูกค้าจะเอาไปทำต่อจะไปยกโขดสูงจะอะไรก็แล้วแต่เลยแต่สำหรับบางโตจะทำไม้แค่นี้ คือพอแล้วนะครับสวยงามแล้วมีเสน่ห์แล้วอลังการแล้วพอแล้วนะครับเนี่ยดูดิ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะแล้วมันจะสวยงามของมันเองไม้พอมันสมบูรณ์ปั๊บสวยทันทีนะครับเนี่ย เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นอะไรเวอร์ชั่นเดิมอ่ะเนี่ย original ดั้งเดิมเลยสวยมาก นี่ดู ขอ1,500ขอค่าส่ง100 เดียวแล้วก็ชมพูตัวใหม่ตัวนี้นี่ดอกมาเต็มต้นแล้วเนี่ย ขอ1,500ขอค่าส่ง100 เดียวนะครับก็มีไม้อีกเยอะมีไม้อีกเยอะนะครับใครสนใจอะไรแบบไหนทักทายมา ของบางโตมีเยอะมากนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่เตี้ยๆล่ำๆเนี่ยขอ 3,000 ขอค่าส่งก็200นะครับขอ 3,000 ขอค่าส่ง200นี่ทำรากทำอะไรเรียบร้อยอยู่ในกระถาง80นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับแล้วก็ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวยมากเลยครับต้นนี้นะครับให้ดอกเต็มหัวเป็นใบด่างนะ